สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงจักพาย่าว สิพามาให้อาหารปลาครับพี่น้อง อยู่โคกหนองนาสวนศิลป์นะครับ นี่มาเบิ่งปลาพี่น้อง ปลาเฮาเลี้ยงไว้ครับ อยู่ในสระพุ้น โอ้ย คักอีหลีพี่น้องเบิ่ง นี่ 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 ปลาสระนี่นะครับ เฮาก็เลี้ยงปลานิล ปลาตะเพียน ปลายี่สก ปลาในพี่น้อง ปลากินพืช พุ้นครับ ลางโตก็เกือบโลแล้วพี่น้อง นี่เฮาเลี้ยงมาได้ปีกว่าแล้วครับ นี่พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ บรรยากาศยามแลงครับ มื้อนี้พ้อกันยามแลงพี่น้อง นี่พาเด็กๆมาให้อาหารปลาพุ้น เป็นกิจวัตรประจำวันหลังเลิกเรียนพี่น้อง นี่เฮาก็มาให้อาหารปลาพุ้น สระหม่องนี้นะครับ เฮาก็สิเลี้ยงปลากินพืชพี่น้อง แต่ว่าก็ช่วงน้ำมาคักๆ หว่างหั้นก็รู้สึกสิมีปลาข่ออยู่พี่น้อง เห็นโตเพิ่นลอยขึ้นมานะครับ นี่ครับบรรยากาศยามแลงครับ ถ่ายทอดมาให้พี่น้องชม พุ้น โอ้ย คักอีหลีพี่น้อง อันนี้นี่ว่าแต่หย่อนมองลงไปพี่น้องนี่ ถ้าคราวเดียวยกขึ้นนี่ โอ้ย ได้พอลาบเลยพี่น้อง <laughs> เลี้ยงอยู่เลี้ยงกินนะครับ นี่เลี้ยงอยู่เลี้ยงกินไป อยากกินยามใดกะมาใส่มองเอาพี่น้อง มาตกเอาก็ได้ครับ เอาเบ็ดมาตกเอาก็ได้ พุ้น ทางพุ้นให้อาหารปลา นี่ การเลี้ยงของเฮาก็สิเลี้ยงแบบ ส่วนมากก็ปล่อยธรรมชาติพี่น้อง กะให้อาหารกะมื้อเว้นมื้อนะครับ มื้อเว้นมื้อหม่องนี้ สระหม่องนี้ก็กว้าง 25 เมตรนะครับ ยาว 35 เมตรพี่น้องนี่ เป็นสระโครงการเพิ่นขุดไว้นะครับ เฮาก็อาศัยเก็บน้ำไว้ใช้นำพี่น้อง แล้วก็ได้เลี้ยงปลานำ หน้าฝนว่างหันนี่ล้นเลยครับ นี่ล้นคันคู พุ้นทางพุ้น โตนลงไปทางพุ้นครับ นี่เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะชมนะครับ พ้อกันมื้อนี้ครับ โคกหนองนาสวนศิลป์คือเก่าล่ะพี่น้อง พิกัดกับบ้านหนองลุมพุก ตำบลเวียงชัย อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ พี่น้อง โอ้ พืชผักสวนครัวเฮาก็มีนะครับ นี่ปลูกไว้ ไว้กินพี่น้อง อยากกินหยังก็ปลูกอันนั้น นี่แตงเพิ่นก็ออกหน่วยแล้วเด้พี่น้อง นี่หมากแตง นี่แตง เก็บไปแล้วรุ่นหนึ่ง <laughs> นี่พี่น้อง เห็นว่าหน่วยเพิ่นนะครับ มื้อเช้าก็เก็บไปหลายเติบ ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง นี่ถั่วของเฮานะครับ ถั่วปลอดสารพี่น้อง นี่ปลอดสาร ปลอดสารพิษ กินสดๆได้เลยนะครับ นี่ นี่พี่น้อง ปลอดสารพิษ <laughs> ปลอดภัยพี่น้อง ปลูกเองกินเองนะครับ ตอนนี้หน้าแล้งก็เริ่มมาแล้วพี่น้อง ทั้งลมหนาว อากาศก็เริ่มแห้งนะครับ โคกหนองนาของเฮาน้ำท่วมก็ลดแล้วพี่น้อง แปนเอิดเติดเลย ปานสนามฟุตบอลล่ะครับบัดนี้ <laughs> พุ้นพี่น้อง ระดับน้ำเพิ่นก็ลงเร็วอีหลีครับ คันได้ลงแล้วลงอย่างคักเลย นี่ครับ หม่องเฮาขุดโคกหนองนาไว้พี่น้อง พุ้นครับ นี่เฮาก็จ่งไว้ดำนา แค่บ่พอไร่พี่น้อง นี่บ่พอไร่ดอก แต่ว่าน้ำท่วมเมิดว่างั้นนะครับ น้ำล้น ตอนนี้ก็ลดลงไปแล้วนะครับ คลองไส้ไก่เฮาลึก 2 เมตร ตอนนี้ก็ลงไปเมตรหนึ่งแล้วพี่น้อง นี่ก็ยังเหลือน้ำอยู่ครับ ม่มแล้งแน่นอนครับปีนี้ นี่ครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิงสระทางพุ่นนะครับ เดี๋ยวเฮาก็สิให้อาหารปลานำครับพี่น้อง นี่พี่น้องหม่องนี้เฮาก็ขุดเป็นถนนไว้นะครับ ปลูกต้นไม้พี่น้องนี่ปลูกต้นไม้ ต้นไม้ก็เริ่มเจริญเติบโตแล้วพี่น้องนี่ ต้นตะเคียน ตะเคียนพะยูงยางนามะฮอกกานีพี่น้อง นี่สลับกันไป ปลูกไว้กะเฮาก็หดน้ำอาทิตย์ละครั้งนะครับ พอเพิ่นได้กินน้ำพี่น้อง น่าสิรอดแล้วนะครับ ต้นไม้เฮาหม่องนี้ นี่ต้นพะยูง ต้นพะยูงก็งามพี่น้อง พี่ กล้วยของเฮาก็มีนะครับ นี่ออกหน่วยแล้วพี่น้องนี่ กล้วย โอ้ ได้กินครับแบบนี้ <laughs> บ่ได้บำรุงนะครับ บ่ได้บำรุง ปลูกกะเดี๋ยวกะปล่อยธรรมชาติเลยพี่น้อง เพิ่นให้ปลาในคลอง นี่ปลาเพิ่นก็สิแล่นหากินรอบคลองพี่น้อง พุ้นละ เดี๋ยวเฮาสิไปหม่องสระพุ้นนะครับ หม่องนี้เฮาก็ขุดคลองไส้ไก่นะครับพี่น้อง ขุดคลองไส้ไก่ทะลุถึงสระเลยนะครับ ตามถนนเฮาก็ปลูกต้นไม้ไว้พี่น้อง นี่ก็คุ้มฟาง หาฟางมาคุ้มครับ เนื่องจากว่าความแห้งแล้งเริ่มมาเยือนแล้ว นี่ครับ เฮาก็คุ้มฟางไว้พี่น้อง เพิ่นให้อาหารปลาไว้ เดี๋ยวเพิ่นก็สิแล่นมาหากินนะครับ นี่ เดี๋ยวไปที่สระนะครับ พุ้น โอ้ ดวงอาทิตย์กำลังอัสดงพี่น้อง งามอีหลี บรรยากาศดีหลายนะครับ
เฮ้ย กล้วยแฝด
นั่น กล้วยแฝดเพิ่นว่า <laughs> นี่พี่น้อง กล้วยของเฮานะครับ มันบ่ได้บำรุงพี่น้องนี่ หดแต่น้ำนะครับ เพิ่นก็ออกปีนี่ เทียบต้นกล้วยนี่ เคียงแอวพี่น้อง <laughs> ต้นเคียงแอวนั่นออกเครือแล้วนะครับ นี่สิได้กินอยู่พี่น้อง พุ้น กำลังสิแก่แล้ว <laughs> ปลูกไปพี่น้อง นี่ครับหญ้ากะฮกตัดบ่ทันแล้วดอก มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาย่างเลาะเบิงยามแลงนะครับ โคกหนองนาสวนศิลป์ เบิ่งบรรยากาศยามแลงลม โอ้ยพี่น้องลมพุ้น ลมหนาววอยวอย นี่พี่น้องมาเบิ่งปลา สระนี่เฮาก็ปล่อยไว้ ช่วงหน้าฝนว่างหันพี่น้อง เฮาได้ปลาหยังมานะครับ เฮาก็เอามาเทลงไว้พี่น้องพุ้น โอ้ย คักอีหลี ปลานิล ปลาตะเพียน ปลายี่สกนะครับ ปลาสารพัดชนิด ปลาเข็ง ปลาดุก ปลาค่อพี่น้อง เฮาได้ เฮาก็เทลงนะครับ พุ้นน่ะ เพิ่นก็หากินนำคลอง ว่างหันน้ำท่วมก็ นำไฮ่นาก็ใส่มองได้พี่น้อง <laughs> พอได้กิน นี่ครับ คักอีหลี นี่ แลงๆ เฮามาให้อาหารปลานะครับ ก็เพลิดเพลินดีนะครับพี่น้อง พุ้น เอ้ย ยุบยับ ยุบยับ นี่ เลี้ยงไว้พี่น้อง อยากกินยามใดก็เอามองมาใส่เอา มื้อใดว่างๆ ก็มานั่งตกเล่นพี่น้อง นั่งตกปลา นี่เพิ่นก็ติดอยู่นะครับ เฮาก็มีไฟโซลาร์เซลล์ติดไว้นะครับ ยามกลางคืนส่องสว่างพี่น้อง พุ้น นี่หว่านลงตรงนี้ นี่ จะให้ท่านผู้ชมได้ชม นี่พี่น้อง พุ้น โอ้ ยุบยับ ยุบยับ ตัวใหญ่ก็มีเด้พี่น้อง ตัวเกือบกิโลนะครับ เพราะว่าเฮาเลี้ยงมานี่ก็ได้ปีกว่า 2 ปีแล้วพี่น้อง นี่เข้าปีที่ 2 แล้วนะครับ พุ้นพี่น้อง เอ้ย เพิ่นฮุบเหยื่อ <laughs> พุ้น ตอนนี้ตะเว็นก็เริ่มสิลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับ มาชมบรรยากาศยามแลงนำกันครับพี่น้อง น้ำเพิ่นก็เริ่มลดลงแล้วนะครับ พุ้น ลดเร็วคัก ลดลงไปเป็นเมตรแล้วนะครับ นี่จากตะพักที่เฮายืนอยู่นี่ เดือนที่แล้วนี่ยังเต็มอยู่เลยพี่น้อง ยังเสมอตะพักเลยปีที่แล้วนี่ครับ ปีนี้ก็ปีใหม่แล้วนะครับ นี่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปีนะครับ ปี 2566 ครับพี่น้อง ก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่พี่น้องนะครับ ทุกคนนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องลุงจักรพาย่าวนะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ยาวๆ ไปนำกันพี่น้อง กะปีใหม่นี่ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรืออยู่ต่างประเทศก็ดีนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ รวยเงินรวยทอง เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้นไปตลอดปีนี้และปีต่อๆ ไปเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ